สวัสดีค่ะรถนะคะ วันนี้ก็จะมาให้ข้อมูล B3 ของน้องกินนะคะ ชื่อจริงว่าชื่อน้องสุกินนามสกุลเดิมนะคะ ไข่คำนะคะ ก็รู้จักกันมาตั้งแต่เด็กๆ เป็นคนหมู่บ้านเดียวกันนะคะ แล้วก็เป็นเพื่อนใน Facebook กันด้วยนะคะ น้องก็ทักมาผ่านสัญญาณไฟจราจรที่รถได้โพสต์ออกไปนะคะโพสต์ที่น้องทักก็จะมีหลายๆโพสต์นะคะ ที่ชัดเจนก็จะเป็นโพสต์ที่ถ่ายรูป ใส่ เสื้อ sport bra แล้วก็ กางเกงสกินนี่ที่นั่งอยู่ทางบันไดนะคะ อยากมีหุ่นแบบนี้อะไรประมาณนี้กันนะคะรถก็ทักต่อไปว่าเดี๋ยวกลับบ้านไปจะไปหานะคะ พอดีก็ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็แวะไปหาน้องที่บ้านพอดีน้องไม่ว่างน้องติดงานนะคะ ก็เลย ทักแชททาง อ่า Messenger นะคะ แล้วก็ขอ add ไลน์น้องมาเป็นเป็นเพื่อนกันนะคะ ตอนนี้ก็พอได้พูดคุยกันแล้วนะคะ น้องตอนนี้น้ำหนักของน้องอยู่ประมาณที่ หกสิบแปด กิโลนะคะ ส่วนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ อายุก็ประมาณ สามสิบห้า ปีนะคะ อาชีพของน้องก็คือรับราชการทำงานอยู่ที่อบต.อำเภอร่องกวางนะคะ หลังจากที่เลิกงานหรือว่าวันหยุดก็จะไปกรีดยางที่สวนของตัวเองนะคะ น้องแต่งงานแล้วนะคะ แต่ว่าแยกกันอยู่กับสามีประมาณ สี่ห้า ปี แล้วก็มีลูกหนึ่งคนเป็นผู้ชายอายุเจ็ดขวบนะคะ เรียนอยู่ที่โรงเรียนจันทิมาคมนะคะ สิ่งที่น้องต้องการก็คืออยากให้ช่วยลดน้ำหนักนะคะ เพราะว่าตอนนี้รู้สึกอึดอัดมากนะคะ จากเมื่อก่อน น้ำหนัก ประมาณ สี่สิบ กว่าๆนะคะ พอมีลูกนะคะ ก็มีการอ่าดื่มมีสังสรรค์อะไรกันบ้าง ดื่มเหล้าดื่มเบียร์ก็ทำน้ำหนักน้องขึ้นไปนะคะ อยู่ที่ หกสิบแปด ถ้าเทียบกับส่วนสูงแล้วก็มันก็ไม่ balance กันนะคะ สิ่งที่น้องกังวลในตอนนี้ก็คือนะคะ อดีตสามีนะคะที่ยังไม่ได้หย่ากัน มักจะมาวนเวียนมาสอบถาม ที่บ้านอยู่เป็นประจำนะคะ สิ่งที่น้องกังวลส่วนปัญหาเรื่องสุขภาพ น้องไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพมีแต่เรื่องอ้วนนะคะ และน้องก็ได้มีการวางแผนจัดการอนาคตของลูกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็น มรดกต่างๆ หรือทรัพย์สินต่างๆ มีการวางแผนให้ลูกเรียบร้อยแล้วนะคะ สิ่งที่รับผิดชอบก็คือนะคะ ค่าใช้จ่ายต่างๆ ตอนนี้ก็มีจ่ายเฉพาะ ค่าบ้านนะคะ ที่หักผ่านบัญชีเงินเดือนนะคะ รายได้ของน้องก็ที่ทำงานราชการอยู่ที่ หมื่นห้าพัน นะคะ หักค่าบ้านค่าอะไรแล้วก็เหลือประมาณ แปดเก้าพัน นะคะ ประมาณนี้ นะคะ